วันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ก็รอบนี้มีทั้งหมดสองพัสดุนะคะ จะเป็นที่เราสั่งตอนโปรห้าห้านะคะ ก็เอ่อจริงๆมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เมื่อวานก็คือวันที่เก้านะคะ แต่ว่า เราอะ ลืมค่ะ ลืมว่ามีของมาส่ง เราก็เลยมาแกะวันที่สิบแทนนะคะ ก็ เราสั่งมาแค่สองอย่างเนาะสำหรับรอบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็น เสื้อนะคะ เป็นเสื้อสีดำนะ เป็นเสื้อสายเดี่ยวสีดำนะคะ เราเราแบบเอออยากได้ใส่ไปทะเลอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เออมันสั้นกว่าที่คิดแฮะ <laughs> แล้วแล้วเราเพิ่งรู้ว่ามันมีฟองน้ำให้ด้วย เออ ก็อันนี้เราได้มาสามสิบกว่าบาทนะคะ ไม่ถึงสี่สิบบาทเนาะ ก็โอเคอยู่นะ เราว่าเราจะไม่ได้ถ่าย เอ้ย เราจะไม่ได้ใส่ชูนะคะ ในคลิปนี้นะ เพราะว่า แล้วมันมันแบบเราอยากไปอาบน้ำเนาะ <laughs> คือตอนนี้มันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว ยังไม่ได้อาบอาบน้ำเลย ปกติเราก็อาบแบบ เออ บางทีก็ห้าทุ่มครึ่งสระผมอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า เราแบบ เออ รอบนี้เรารู้สึกว่าเราเพลียๆนะคะ ก็เลย เออ อยากอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้มันสดชื่นนะ ก็ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนื้อผ้ามันจะเป็นแบบ มันไม่ค่อยเห็นนะ ลองเปิดแฟลชให้ดู มันจะเป็นแบบทุกคนเห็นความแบบ มันไม่เห็นอะ มันไม่เห็นจริงๆนะ คือมันจะเป็นผ้าแบบ ร่องๆอย่างนี้นะคะ ก็ เออ ได้อยู่เนาะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันอีกคลิปหนึ่งกันเลยค่ะ